ชาญเดชานนะวันนี้เป็นวันสำคัญพบกันกับแฟนนะชาญเดชานวันนี้เป็นวันสำคัญพบกันกับแฟนนะฮัลโหลฉันโทรคอยรับมาฮัลโหลฉันโทรคอยรับ มาเจอคู่ปรับเลยยกทัพผ่านแดน ชาญเดชาน ชาญเดชานฮัลโหลฉันโทรคอยรับฮัลโหลฉันโทรคอยรับมาเจอคู่ปราบยกทัพผ่านแดนชาญเดชานเป็นวันสำคัญพบกันกับแฟนชาญเดชานเป็นวันสำคัญฮัลโหลฉันโทรคอยรับฮัลโหลฉันโทรคอยรับมาเจอคู่ปราบยกทัพผ่านแดน
สดับคำลำคาญวิเวกหวานเจือยแจ้วอะ
พอสาริกานกแก้วมาพบกันแล้วหรือแฟน
มาเจอกันวันนี้ก็นับว่าดีอยู่ไม่น้อย
ฉันตั้งคอรอคอยชนะพ่อพลอยประดับแหวนนะ
ได้ยินแต่ข่าวเล่าลือเอ่ยถึงชื่อกันอยู่เสมอ
ฉันอยากจะพบอยากเจอพ่อเพื่อนเกลอจอมแก่นนะ
เมื่อปีกลายปลายปีเราเจอกันทีใช่ไหม
ฉันจำเธอไม่ค่อยได้ เพราะอยู่ไกลคนละแดน
มาปีนี้กับปีกลายดูลวดลายมันผิดกันนะ
ฟังคารมคมสันแต่น้อยการชักอ่อนแอน
หายหน้าไปเสียนานไม่เห็นเธอผ่านไปมา
มาวันนี้ใครหาหรือรับอาสาเข้ามาแทนนะ
มายืนร้องเสียงขลมฉันฟังขลมเธอฉลาด
เธอคงแก่กล้าสามารถจึงได้มึงอาจล่วงแดน
คงรวมวิชากันเต็มพุง เธอจึงได้มุ่งกันเข้ามา
ยังไงยังไงก็ยังว่าอย่าให้อายหน้าแฟนๆนะ
ระวังหน่อยจะปล่อยไก่ประเดี๋ยวจะอายน้องๆ
บทที่รำคำที่ร้องเธอควรจะมองแบบแผนนะ
ที่มุ่งมากันวันนี้ ฉันทายว่าพี่คงจะยับ
ถ้าจะให้ดีแล้วควรจะกลับไปนอนขยับเพลงแครนนะ
ชาเนชา
วันสำคัญพบกันกับแฟนชาเนชาวันสำคัญพบกันกับแฟนฮัลโหลฉันโทรคอยรับฮัลโหลฉันโทรคอยรับมาเจอผู้ปราบยกทัพ
ผ่านแดน
ชาชาชาเนชาเป็นวัน
การกับการกับแฟนชาเนชา
เป็นวันสำคัญพบกันกับแฟนฮัลโหลฉันโทรคอยรับฮัลโหลฉันโทรคอยรับมาเจอผู้ปราบยกทัพผ่านแดน
ขอโทษหน่อยสักร้อยครั้งฉันไม่ได้ชังน้ำหนา
เท่าที่เตือนให้รู้ว่าหลักวิชาแกเต็มแกนนะ
ยังล่าสมัยไกลมากไม่รู้ว่าหนักหรือเบาอะ
จะเอามาเปรียบเทียบเขาฉันมองแล้วเศร้าใจแทน
จะเอาดีทางบทบาทหรือแกก็ขาดแม่ท่า
ลำมันตัวตุ๊กตาที่ยกขายกแขนนะ
ฟังสำเนียงเสียงที่ร้องมันดังกะคองปากแตก
เสียงจอกแจ๊กจอกแจ๊กกลัวแหลกไม่มีคะแนนนะ
จะเอาดีทางไหนก็ไม่เห็นได้เลยสักท่า
นี่หรือพ่อตัวดาราที่มีราคาจำนวนแสนนะ
การแสดงเธอก็ช่วยแต่เธ ก็คุยกันให้คม
ว่าวิชาของเธอมีอยู่ถมล้วนแต่คมเป็นแหลนนะ
แนวสำเนาเก่าคล่ำอุตส่าห์จำเขามาร้อง
เออเธอไม่คิดไม่ตรองดีแต่พองลำแพนนะ
เลิกเสียเถิดทางลำแล้วหันไปทำทางอื่นนะ
ถ้าขืนเล่นแกจะต้องหืนทำให้คนอื่นเสียแปรนนะ
เล่นไปก็ไม่ประเสริฐนะ เลิกเสียเถิดพอบุญปลูก
มันลาสมัยใกล้กับยุคเดี๋ยวความทุกข์จะเข้ามาแทนนะ
ชาเดชา
งานสำคัญพบกันกับแฟนชาเดชาที่งานสำคัญพบกันกับแฟนฮัลโหลที่เธอคอยรับเธอ
ฮัลโหลฉันก็คอยรับ
มาเจอผู้ปราบยกทัพผ่านแดนชาชาเดชา
ชา
งานสำคัญพบกันกับแฟน
ชาเดชาเป็นวันสำคัญ
พบกันกับแฟนฮัลโหลที่เธอคอยรับเธอ
ฮัลโหลฉันก็คอยรับ
เจอผู้ปราบยกทัพผ่านแดน
ยังไงเล่าเอาไหมคิดกลับใจกันหรือยังอะ
เท่าที่ฉันร้องให้เธอฟังนี่มีแต่ทางแน่นแฟ้น
ฉันชี้ทางบอกทิศฉันก็ไม่คิดอะไร
ขืนเล่นลำตัดกันต่อไปมันลำคาญใจพวกแฟนๆนะ
เมื่อเอาดีกันไม่ได้ก็กลับใจกันสิก่อนนะ
ไอการหากินทางกรอนดูมันกระท่อนกระแท่น
เชื่อฉันเถิดนะบ้างหรืออยากจะดังทางร้อง
มีอะไรมันขัดข้องหรือจึงได้มองรอดแว่น
เรื่องเป๊ะข้าว่าข้าแน่ฉันแลแลแล้วลำคาญ
เธอไม่เจียมสังขารให้ฉันลำคาญใจแทน
คิดเอาดีเหมือนเขาก็มองดูเงาเราบ้างอะ
ทำทะลึ่งตึงตังมันก็ต้องพังกันเป็นแผ่น
สมัยนี้เจริญแล้วอย่าใช่แต่แนวของเก่าอะ
ต้องรู้หนักรู้เบาถ้าคิดจะเอาคะแนนนะ
ในเรื่องบ้าบ้าบอบอฉันร้องขอเสียเทีย
เล่นกับสุภาพสตรีนี่มันต้องมีแบบแผนนะ
ไม่รู้ผิดรู้ถูกนะ ต้องจับเข้าคุกแล้วขังเดียวอะ
ให้เธอไปอยู่กันแต่ผู้เดียวแล้วก็จะได้เดียวลาวแพ้นะชาเนชา
การเดชาเป็นวันสำคัญพบกันกับแฟนรถก็ไม่รับรถก็ไม่รับเจอปราบยกทัพผ่านแดนชาเดชาเป็นวันสำคัญพบกันกับแฟนชาเดชาเป็นวันสำคัญพบกันกับแฟนรถก็ไม่รับรถก็ไม่รับเจอปราบยกทัพผ่านแดน